วันนี้มาอยู่ที่ร้านแซลมอนบาร์เดลิเวอรี่เชียงใหม่ครับ วันนี้ผมตั้งใจจะกิน สี่ กิโล วันนี้ผมมาแก้ตัว สี่ กิโล ครับผม
ตอนแรกพี่แบงก์ก็ถือว่าเร็วมากนะครับผมแป๊บเดียวจะหมดไปหนึ่งส่วนสี่ของจานแล้วนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแบงค์ EATER CNX ครับ วันนี้มาอยู่ที่ร้านแซลมอนบาร์เดลิเวอรี่เชียงใหม่ครับ กลับมาอีกครั้ง เพราะว่าครั้งที่แล้วนี่ผมแค้นมาก ครั้งที่แล้วที่ผมทำทำ challenge นะครับ แกงกะหรี่ สี่ กิโลแล้วก็ไม่หมด คือแบบกลับไปแบบฝึกซ้อมกับพี่หมอ คือคุยกับพี่หมอแล้วว่าผมต้องเอาให้ได้ แล้วก็คอมเมนต์แบบร้อยกว่าคอมเมนต์นี่คือแบบโดนด่ากลับไปรีวิวเหมือนเดิมไหมอะไรเหมือนเดิมแล้วคือแบบฝังใจอ่ะ วันนี้ผมไม่มีข้ออ้างผมจะมาตั้งใจกิน ก็คือร้านนี้นะฮะเป็นน่าจะเป็นร้านเดียวในเชียงใหม่เลย ที่มี challenge ข้าวแกงกะหรี่นะครับ ก็มีตั้งแต่ สอง กิโลกินหมดภายใน แปด นาทีนะครับ กินฟรีไปเลยแล้วก็คูปองเป็นคูปอง gift voucher ครับ สองร้อย บาท แล้วก็วันนี้ที่ผมจะทำก็คือ สี่ กิโลได้ gift voucher ห้าร้อย บาทฮะคือตอนนี้ผมตั้งใจจะกิน สี่ กิโล วันนี้ผมมาแก้ตัว สี่ กิโล เพื่อให้ลบคำคอรหานะฮะแล้วก็ผมได้อาจารย์ที่ดีครับวันนี้ผมปรึกษา X มาปรึกษาพี่หมอแล้วก็เตรียมตัวมาดีมากวันนี้มาตอนเที่ยงแล้ว เดี๋ยวเราไปดูเมนูนะครับวันนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วย วันนี้ผมตั้งใจจริงๆนะครับไปลุยเอาละฮะตอนนี้ก็โฉมหน้าแกงกะหรี่เหมือนเดิมเลยฮะเราพยายามทำให้เหมือนแกงกะหรี่ที่กรุงเทพนะเป็น challenge เขาทำแบบนี้เลยอ่าตอนนี้ก็เรามาดูน้ำหนักดีกว่านะครับนี่
อืม
สี่จุดเจ็ดสอง ผมไม่ได้กิน สี่ สี่ สี่กิโลกว่านะมันรวมจานเดี๋ยวจะดราม่าว่ารวมจานหรือเปล่าผมยกเลยนะ สี่จุดเจ็ดสอง อันนี้คือจานเปล่าของพี่หมอนะฮะอ่าเป๊ะๆเลยฮะเศษขีดนิดๆเศษขีดนั่นแหละ ถุงที่ผมต้องทำ challenge เนี่ยมันจะมีอยู่ สี่ กิโลเป๊ะๆเลย challenge เดี๋ยวผมขอย้ำอีกทีหนึ่งนะว่า สอง กิโลภายใน แปด นาทีนะฮะก็นี่ตามนี้เลยครับ สอง กิโล แปด นาที รับคูปอง สองร้อย บาท แล้วก็ไซส์ เอ็กซ์ แอล สี่ กิโลตอนนี้คนที่กินหมดมีเพียงหนึ่งเดียวคือพี่หมอเก่งพี่หมอเก่งกินไปกี่นาทีฮะ
ตอนนั้นกินไปยี่สิบสี่นาทีครับ
อันนั้นเร่งได้ยังครับ
อันนั้นก็
ชิวใช่ไหม
ตอนนั้นกินเรื่อยๆอะครับผม
อ๋อกินเรื่อยๆแล้ววันนี้ พี่หมอจะถ่ายอีกเทปหนึ่งเป็นของแกเดี่ยวเองเลยกินเหมือนกันสี่กิโลแต่ผมบอกพี่หมอพี่หมอต้องให้เกินให้ต่ำกว่าสิบแปดนาทีนะเดี๋ยวได้ไม่เสียตังค์
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะได้คูปองให้เด็กๆกินด้วยไงอ่าเพื่อเด็กๆนะมาตอนนี้ผมก็พร้อมแล้วฮะพี่หมอเดี๋ยวให้พี่หมอนั่งบิ้วผมอยู่ข้างๆนั่งตรงนู้นได้ไหมพี่
ครับ ใช่ครับ ครับผม อ่า โอเคครับผม
ครับ
เอ๊ะ
พี่หมอพร้อมนะครับ เอาเลยฮะ
ครับผม
นับห้าสี่สาม
ห้าสี่สามสองหนึ่ง ครับผม ตอนแรกพี่แบงก์ก็ เร่งมา ถือว่าเร็วมากนะครับผมแป๊บเดียวจะหมดไปหนึ่งส่วนสี่ของจานแล้วนะครับ แค่ยี่สิบวินะครับกำลังจะหมดหนึ่งกิโลแรกแล้วนะครับผมถ้ากะจากสายตานะครับถือว่าเร็วมากนะครับ ก็มาช่วยกันเชียร์นะครับ ว่าพี่แบงค์จะ ทันหมดทันเวลาหรือเปล่านะครับผม สำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับบางทีก็จะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะทำไมตอนแรกๆเริ่มเร็วแล้วสักพักก็จะ ช้าลงนะครับก็ นักกินนะครับก็เหมือนกับ ผู้ชมอ่าหรือคนทั่วไปนะครับก็คือ กินไปสักพักก็อิ่มเป็นนะครับผมพออิ่มแล้ว มันก็จะกลืนได้ช้าลงเหมือนกันนะครับผม อ่าตอนนี้เวลาผ่านไปหนึ่งนาทีนะครับ ถือว่าเวลาดีมากนะครับผ่านไปหนึ่งส่วนสามของจานนะครับ การกินจุก็เหมือนเป็นกีฬานะครับ มันก็ต้องมีการวางแผนนะครับมี มีการปรึกษาโค้ชอย่างนี้นะครับเพราะของพี่แบงก์ก็วางแผนไว้นะครับว่าจะกินข้าวก่อนนะครับเพื่อให้ ปริมาณหายไปเร็วๆนะครับแล้วค่อย เริ่มมากินหมูหลังผ่านไปครึ่งจานนะครับก็ ตามแผนทุกอย่างนะครับตอนนี้ผ่านไปสามนาทีนะครับซึ่งถือว่าเร็วมากนะครับ หมดไป จากที่ผมกะคร่าวๆนะครับมีสอง สองกิโลครึ่งนะครับผม ถือว่าเร็วมากนะครับผม น้องท่านผู้ชมช่วยกันเชียร์พี่แบงค์ต่อนะครับผมอีกนิดเดียวนะครับ นะครับ อื้อหือ โอ้โหก็ สู้ๆครับห้านาทีผ่านไปนะครับ ตอนนี้ก็ อาจจะเริ่มชะลอลงนิดหน่อยนะครับแล้วก็กินตามจังหวะของตัวเองนะครับผม ท่านผู้ชมช่วยกันเชียร์ด้วยนะครับผม สำหรับท่านผู้ชมที่สงสัยนะครับว่าเอ๊ะทำ ทำไมพี่แบงค์กิน กินสี่กิโลใช้เวลาขนาดนี้เทียบกับคนนู้นคนนี้จริงๆมันเทียบกันไม่ได้นะครับเพราะว่า texture ของแกงกะหรี่ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้มีทั้งแครอทแล้วก็มีทั้งมันฝรั่งอยู่ในน้ำแกงกะหรี่นะครับผมมันไม่เหมือนกันนะครับ อ่าตอนนี้ก็ผ่านไปเกือบเกือบหกนาทีนะครับ ตอนนี้ก็พี่แบงก์ก็รักษาจังหวะการกินต่อเนื่องนะครับ อีกอีกแค่นิดเดียวนะครับเหลือประมาณ หนึ่งส่วนสี่ของจานนะครับผม กำลังจะเข้านาทีที่แปดนะครับผม ถือว่าเวลาดีมากนะครับ ต่อเนื่องอีกนิดนึงนะครับผม เกินสามโลไปแล้วนะครับตอนนี้ อยู่ในช่วง หนึ่งกิโลสุดท้ายอยู่นะครับ แปดนาทีครับผม อีกอีกนิดเดียวนะครับผม ประมาณ อีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายแล้วนะครับนิดเดียวนะครับ แปดนาทีครึ่งครับ ถือว่าเวลาดีมากนะครับ สิบนาทีครับผม อ่า ตอนนี้ก็มาช่วยกันลุ้นพี่แบงค์นะครับตอนนี้ประมาณสิบคำสุดท้ายแล้วนะครับ ถือว่าทำเวลาได้ดีมากนะครับ อ่าสิบนาทีครึ่งครับผม ตอนนี้ก็มีขยับขยับเพื่อให้อาหารมันลงไปนะครับผมอ่า อีกนิดเดียวครับ กัดฟันสู้เพื่อชาวเชียงใหม่นะครับแล้วก็เพื่อท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ คลิปนี้ทำเพื่อท่านผู้ชมโดยเฉพาะนะครับช่วยกันเชียร์นะครับ อ่า กำลัง ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วสิบเอ็ดนาทีนะครับเหลืออีกแค่นิดเดียวนะครับ ช่วยกันเชียร์พี่แบงค์หน่อยนะครับอีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับผม
อืม
อีกแค่นิดเดียวนะครับ อีกแค่ไม่กี่คำแล้วนะครับผม นิดเดียว สิบเอ็ดนาทีครึ่งครับผม โอ้โห อีกแค่ไม่กี่คำก็หมดแล้วนะครับโอ้โห ถือว่าเร็วมากๆนะครับผม อื้อหือ ครับ ครับ สู้ๆครับอีกแค่ไม่กี่คำฝืนฝืนอีกนิดนึงครับอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวครับ โอ้โห ครับสุดยอดนะครับสิบสองนาทีสามวินาทีนะครับผมโอ้โห
มาทำได้แล้วเว้ย โอ้ยโคตรดีใจ
โอ้โห
โอ้ยทำได้แล้วเว้ย ตอนนี้ก็หมดไปแล้วนะครับแกงกะหรี่สี่กิโลกับร้าน เชียงใหม่เดลิเวอรี่ฮะ
แซลมอนบาร์แอนด์เดลิเวอรี่
แซลมอนบาร์ครับผม คือตอนนี้สมองผมไม่ได้ละโทษทีนะครับ หมดไปแล้วสี่กิโลกี่นาทีพี่หมอสิบสองนาทีสามวิ
สิบสองนาทีสามวิครับโอ้โห ถือว่าเร็วมากนะครับผม
โคตรดีใจเลยตอนนี้ หมดแล้วนะฮะคนที่คอมเมนต์ด่าเยอะดูนะฮะหมดแล้วนะของจริง ครั้งหน้าโหดกว่านี้แน่ครับแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับผมแล้วก็ทีมงาน
อืม
Eater CNX ขอขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับผม
ที่รับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าผมจะเอาโหดกว่านี้ครับสัญญาเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่หมอสวัสดีครับขอบคุณครับ
โอ้โห